Not that bad วันนี้เราจะมาดูต่อกันนะครับ หลังจากที่เรารู้จักอุปกรณ์ Home Studio ไปแล้วเนี่ย ต่อมาเราต้องมารู้จักกับซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันสำหรับการบันทึกเสียงทำเพลงเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอุปกรณ์มากมายที่เราจะใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของเสียเงินนะครับ ซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่ากันต้องบอกตามตรงว่าเสียเงินย่อมดีกว่านะครับ เพราะว่ามีเสียงสังเคราะห์เยอะกว่ามีเอฟเฟกต์มีฟังก์ชันครบกว่า แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสนใจนะครับ ผมแนะนำว่าลองใช้ของฟรีให้คล่องก่อน ถ้าเกิดอยากต่อยอดก็ค่อยทดลองหาอันต่อไปอีกทีครับ โปรแกรมฟรีที่แนะนำนะครับ เบื้องต้นเลยสมมุติคนที่ใช้ iPad ก็คุณก็จะมี GarageBand มาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับที่ทุกคนสามารถใช้ได้เลยไม่ว่าจะ PC หรือ Mac เนี่ยครับก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า BandLab นะครับ เราแค่ต้องการสร้าง Account ในอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมด้วยซ้ำคุณก็สามารถที่จะบันทึกเสียงแล้วก็สร้างเสียงสังเคราะห์มีเสียงให้เพียบเลยครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโปรแกรมกันบ้างนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่เราควรจะรู้กันบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังกันครับอันนี้คือหน้าต่างของโปรแกรม สำหรับบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนี่คือจะมี track นะครับ เหมือนลู่วิ่งครับ track ก็คือเสียงหนึ่งก็คือ track หนึ่งนะ ตอนนี้เรามี 1 track อยู่เป็นเสียงกลองนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับในโปรแกรมพวกนี้คือเราควรที่จะเปิด metronome นะครับ metronome ก็คือจังหวะที่จะช่วยให้เรากดเสียงแล้วมันจะตรงจังหวะนะครับ พอเราเพิ่มไปหลาย ๆ เสียงเนี่ยเสียงมันจะได้เป็นเพลงเพลงเดียวกัน ไม่ใช่ตีกันนะ ผมก็จะกดเปิด metronome ตรงนี้นะครับ เราลองกด play ดูนะ เสียงมันเป็นไง โอเค ผมได้ยินเสียง metronome นะครับ metronome เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วพิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมเลือกที่ 106 อยู่ ก็คือไม่เร็วเกินไปนะครับ ทีนี้ต่อมา track นี้เป็นเสียงกลอง จริงผมเปลี่ยนเสียงได้นะ ผมสามารถเปลี่ยนเป็นเสียงอะไรก็ได้ครับในเมนู ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ เสียงกลอง เสียงเบส เสียงเปียโน เสียงออเคสตรานะครับ มีหมดเลย เราก็เข้ามาดูเสียงกลองก่อนนะ ผมจะลองกดบันทึกเสียงดูนะครับ เริ่ม เรามาลองฟังกันนะ play คือไม่ตรงจังหวะเลยนะครับ เรากดเข้าไปดูกันครับ นี่คือโน้ตของเราที่เล่นไปตะกี้นะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ตรงจังหวะนะ ผมสามารถขยับได้นะ ให้มันตรงจังหวะมากขึ้น หรือผมสามารถใช้ฟังก์ชันเขาเรียกว่า quantize นะครับ quantize ก็คือการปรับให้โน้ตตรงจังหวะแบบอัตโนมัติเลย ผมจะลองปรับเขาดู เลือกเขาก่อน เรามาเลือก quantize ตรงนี้ 8 note เห็นไหมครับว่ามันขยับให้เองเลยนะ ทุกอย่างล็อกเข้าที่แล้ว โอเค อันไหนผิดเราก็สามารถขยับเองได้ครับ เหมือนเล่น puzzle นะ โอเค เรามีจังหวะกลองแล้วนะครับตอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งเพลงนะ บางทีเราสามารถ loop วนได้ เราสังเกตดูว่าเมาส์ผมพอมาวางอยู่ตรงข้างๆ กล่องไอเดียพวกนี้ครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่า เฮ้ย วนได้นะ วน loop ได้นะ ดึงลากออกไปเลย มันก็จะเล่นให้เราละ ตรงจังหวะด้วยนะครับ โอเค เราทำแล้วเสร็จแล้วเสียงหนึ่งเสียงกลองนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสร้างอีกสักเสียงหนึ่งให้ดูนะครับ ผมจะกดบวกตรงนี้ก็คือสร้าง track ใหม่ มันก็จะถามครับทุกโปรแกรมจะถามเราคุณอยากได้ track ที่เป็น software instrument เสียงสังเคราะห์หรือว่าอยากจะเป็น audio audio ก็คือการบันทึกเสียงไมโครโฟนนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้บันทึกเสียงไมค์นะ เราเลือกเป็นซอฟต์แวร์ไปกด create พอเลือกเสร็จนะครับ ที่เดิมครับ เรามาที่เดิมก็คือ library library ก็หมายความว่าคลังเสียงของเราแหละ เอาเสียงอะไรบ้างล่ะ ผมเป็นเสียงเปียโนแล้วกันนะ เสียงที่ basic ที่สุดเลย เราสามารถเริ่มบันทึกเสียงได้เลย ถ้าคุณมี MIDI controller คุณก็เล่นได้เลย ใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่มี MIDI controller คุณก็กดที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดของคุณได้ ก็เล่นได้เหมือนกันนะ ที่เดิมครับมาที่จุดสีแดงกลมๆก็คือ record ก็คือบันทึกนั่นแหละ ก็จะเห็นได้ครับไอเสียงที่ผมกดเนี่ยมันไม่ตรงจังหวะอีกแล้วครับเราก็กดเหมือนเดิมครับ quantize ต้องกดตัว Q ตรงนี้ ทุกโปรแกรมมีหมด ตึ้มมันตรงจังหวะให้ทันทีเห็นไหม เลือกมันก่อนนะมันก็ไม่รู้ว่าจะปรับตัวไหน ผมอยากจะเพิ่มโน้ตก็ได้นะครับ โน้ตในคอร์ดที่ผมเล่นเนี่ยผมอาจจะกดโน้ตไม่ครบเมื่อกี้ ผมอาจจะเพิ่มด้วยการกด copy note ก็ได้ copy paste แล้วก็มีโน้ตใหม่มาวางที่อื่นได้ วางที่ไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันเสียงดีนะ ลองฟังดูแล้วกัน โอ้ ได้แล้วนะ สังเกตดูนะครับโน้ตบางตัวเป็นสีแดงโน้ตบางตัวเป็นสีเขียวเพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักของตัวโน้ตไม่เท่ากันนะ เราสามารถปรับได้ อันนี้เขาเรียกว่า velocity นะครับ ทุกโปรแกรมมีเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าโน้ตบางตัวทำไมมันเตี้ยกว่าบางตัวล่ะ แสดงว่ามันกดเบาไป เมื่อกี้ผมทำเบาไป ผมก็สามารถที่จะขยับมันขึ้นมาเท่าๆกับเพื่อนๆเขาได้ เสียงมันจะได้เท่าๆกัน ลองฟังใหม่นะ โอเค เราได้เสียงกลองและเสียงเปียโนแล้วนะ หลังจากที่เราทำเพิ่มเสียงต่างๆ จนครบเพลงขึ้นมาแล้วเนี่ยสักท่อนหนึ่งเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังด้วยกัน ผมก็จะค่อยๆ ให้เราฟังทีละเสียงไปแล้วกันนะครับ เริ่มจากเสียงกลอง ผมปิด metronome แล้วเพราะตอนนี้ผมตรงจังหวะแล้ว ผมไม่ต้องการฟังมันละ ผมจะเพิ่มเสียง hi-hat นะครับ มาเสริมกับเสียงกลองให้มีจังหวะละเอียดขึ้น แล้วก็เพิ่มเสียงเบส เสียงเปียโนครับ เป็น electric piano นะครับ อันนี้เป็น layer ของเสียงที่เล่นเหมือนกันนะสองลายเนี้ย มาช่วยกันเฉยๆครับ แล้วผมก็ลองเพิ่มเสียง string เข้าไปฮะ จะได้มีลูกเล่นมากขึ้นนะ เพิ่มลายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็เป็นเสียงเมโลดี้อ่ะเมโลดี้เนี่ยอาจจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีหรือเป็นเสียงร้องก็ได้นะครับ การเขียนเพลงเข้าไปเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ จริงๆแล้วเทคนิคที่ผมแชร์ให้เมื่อกี้ก็จะมีสำคัญสำคัญ 3 อย่างนะ ก็คือเปิด metronome ระหว่างทำนะครับ การ quantize ทำให้โน้ตตรงจังหวะแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือ velocity ก็คือปรับน้ำหนักของโน้ตแต่ละตัวที่เรากดได้ ให้มันสมจริงแล้วก็ฟังดูไพเราะมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมทำเพลงนี่ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ยากเลย ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนได้เพื่อพัฒนา แล้วก็สร้างผลงานสร้างสิ่งใหม่ ๆ ให้กับตัวเราได้นะครับ ให้ทุกคนลองไปเล่นกันนะครับ ขอให้สนุกกับการทำเพลงครับ